Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนรีวิว ID มาถึงตอนที่ 43 แล้วครับวันนี้ และธีมของวันนี้เนี่ยก็คือ ID ที่ดองรอน้อง hu tao เยอะที่สุดในรอบ 15 นาทีนะอยู่ดีๆก็กิจกรรมเด้งเหมือน Pop Up Store อะไรงั้นเลยนะ เด้งปุ๊บปั๊บเดี๋ยวแล้วพับหายไปเลยนะ ก็ ID นี้เนี่ยก็มาเร็วมากนะ tdrk นะฮะ เป็นหนึ่งใน 2 ผู้ชนะในกิจกรรม 15 นาทีนั้น ที่นี่เลยครับเขาดอง เพชรไว้ 220 ก้อนนะครับรอ hu tao นะครับ เจ้าของ ID เนี่ยเล่าว่าเขาเล่นตั้งแต่ patch 1.4 ที่เวนติมา rerun อ่ะก็คือมาเริ่มเล่นหลัง hu tao ออกไปรอบแรกพอดีอะและเขามีเป้าหมายชัดเจนมากว่าอยากจะได้น้อง hu tao นะก็เลยเก็บมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มารอและก็มี rerun ที่กำลังจะมาถึงนี้จนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู ID นี้กันนะ tdrk ว่าเขามีตัวไหนบ้างนะคือแน่นอนแล้วก็รีวิวปกติแหละ แล้วก็จะเน้นที่เขาเตรียมตัวรอน้อง hu tao น้องเต้าหู้นะครับไว้ด้วยนะครับผมไปดูกันเลย โอเค มาดูกันนะ อาวุธ 5 ดาวมีวูฟอันเดียวนะครับ อยู่ที่เรเซอร์นะครับ ก็ดูเหมือนไม่ได้ใช้ใช่ไหม raiden ถือ The Catch Fisher ถือ Stringless ID นี้ AR 56 นะครับ แล้วก็ Abyss ถึงชั้น 11 Abyss ก็อาจจะยังไม่เต็มเหมือนกันนะ ดูให้หมดไปเลยแล้วกัน raiden The Catch ขัด 5 เซต Emblem ดูแล้วน่าจะฟูๆอยู่นะ โอ้ สวยสวย58 126 Energy Recharge 200กำลังดีเลยครับ raiden กำลังดีเลย C0 ซาระไม่ได้ปั้น C เท่าไหร่ C1 อ่ะไม่ได้ปั้นถูกแล้ว จีนเวล 80 ถือดาบคราฟ โอ้ ดีดีดี ใส่ เอ๊ะแต่ไม่ครบเซต4ลมเหรอ ใส่เซต2ลม เอา stat แน่เลย เอ๊ะ แต่ crit rate ก็ไม่ได้เยอะนะครับ แปลว่าใส่ของเหลือ <laughs> แปลว่าจีนใส่ของเหลือ น้องคลีนะครับโดโดโคเทลส์ โว้น้องคลีนี่ crit damage แรงมากเลยอะแต่ crit damage เยอะไปนะตัวเนี้ย หมวก crit damage ชัวร์ๆนั่นไง ไม่มีหมวก crit rate โอเค ไม่มีหมวก crit rate อย่างเงี้ยเป็นอัตราส่วนที่แบบเยอะไปหน่อยนะ ประมาณสัก60 150นี่ได้นะ80 150นี่โคตรดีเลย แต่40 150นี่ หนักไปทาง crit damage เกินไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องแก้นะคติผมคือ artifact ฟาร์มมาแล้วไม่ต้องแก้ <laughs> เคอร์ฉิง เจ้าของไอดีบอกว่าฝากดูเคอร์ฉิงด้วยนะ เพราะว่าเขาอวยมากอวยเท่า hu tao เลยนะ
ふむふむ。
Crit rate crit damage ดูดีเลยนะ 66 215 นะ จริงๆ crit rate ดันได้อีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย artifact โอ้ อันนี้ก็สวย อ๋อสวยโอ้ crit rate 13%นะตรงนี้ Electro Damage crit rate แล้วก็เป็นนาฬิกา Attack เปอร์เซ็นต์ crit damage เนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย คือเซตเนี่ยโอเคละเซต2สายฟ้า2ชิเมนาวะโอเคละถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยผมว่าเปลี่ยนนาฬิกาครับ เป็นนาฬิกาที่บวก crit rate แทน เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้เล่นเลเซอร์แล้วอะ เดี๋ยวนะ มีอีกไหมเนี่ย นาฬิกาบวก crit rate อ้าว นี่ไงอยู่กับฟิชเชอร์มีชิ้นหนึ่ง crit rate บวก 5.8% อันนี้ crit damage 19% คือมันล้นแล้วไง มันเลย 200 ไปแล้วมันล้นอ่ะ ผมว่าเคอร์ฉิงเนี่ย ถ้าจะดันอีกอะสลับนาฬิกาอันนั้นมาใช้ยังได้เลย แล้วถ้าสลับอันนี้มาใช่ไหมก็จะสามารถเปลี่ยนได้อีกชิ้นหนึ่งด้วยนะ อาจจะเปลี่ยนถ้วยหรือเปลี่ยนไอเนี่ย ไอดอกไม้อะให้มันได้ crit rate เพิ่มกว่าเดิมอีกอะ เดี๋ยวนะ ขอดูถ้วยสายฟ้าหน่อย เนี่ยอย่างถ้วยเนี่ยก็มีแนวโน้มเห็นปะถ้วยเนี่ยบวก0มี crit rate มีแนวโน้มที่ดีนะ และเป็นเซตชิเมนาวะด้วย คือเคอร์ฉิงไอดีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเจ้าของไอดีอวยจริงเนี่ยก็ยังมีจุดที่ปรับได้นะ ยังมีจุดที่ปรับได้ เช่น ลองอัพถ้วยนี้ดูสักบวก4บวก8ดูซิว่ามันลง crit rate ไหมคือเอาจริงอะอย่างถ้วยเนี่ยถ้ามันลง crit rate แค่ครั้งเดียวอะก็น่าจะดีกว่านี้แล้วนะ อันนี้ crit damage 11% EM ไม่ได้ใช้ใช่ปะเนี่ยถ้วยเนี่ยผมว่าโอกาสโคตรสูงที่จะดีกว่าถ้วยเนี่ย และถ้าเกิดเราปรับเสร็จเป็นประมาณสัก80 190อย่างเงี้ยโอ้โหสวยมาก เพราะว่า talent เราบวก15ใช่ไหม ถ้าเป็นสักประมาณ80 190อ่ะ มันจะบวกจาก talent อีกเป็น95 190แรงแบบ crit ทุกครั้งมันต้องอย่างนั้น บอกเลย ดาบดีอยู่แล้วนะ Black Sword นะดีที่สุดแล้วในบรรดา4ดาว อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว ผมชอบอันนี้มากกว่าอันนี้นะ ถึงในบางสถานการณ์นะผมว่าอันเนี้ยอาจจะแรงกว่า แต่ว่าถ้าใช้อันนี้และ crit rate 100%นะผมว่ายังไงก็น่าจะคุ้มกว่านะ ง่ายกว่า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ว้าว เชื่อแล้วว่าอวยจริง 10 10 10หูแล้วเดี๋ยวนะ 11 ล้านโมล่าเหรอ เดี๋ยวทำไมเก็บเงินเก่งจังครับ ID ผมนี่ไม่เคยมีเกินประมาณ 2-3 ล้านเลยใช้หมดตลอดโอ้ย10 10 10นี่อวยจริงอะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ คือคอมเมนต์ของผมคือแค่ว่าสามารถลด ไม่ใช่ลด เออ ถูกแล้ว ลด crit damage ไปดัน crit rate ได้อีกนะครับ แล้วก็ artifact ชิ้นเนี้ยเปลี่ยนได้นะ เพราะมันเป็นชิ้นนอกเซตอยู่แล้วเบนเนตถือดาบ prototype ใส่ Noblesse โอเค แต่ Energy Recharge มันพอใช้ไหมอ่ะ 189 น่าจะพอได้อยู่
紅冒険団出発。
โมนา The Visit โอ้ สวยอยู่นะ โอ้ โมนาตัวนี้อ๋อ อะไรเนี่ย จงใจใส่เซตบวก EM ด้วยเหรอ อันนี้ก็แก้ได้นะ แก้เป็น Hydro Damage ได้นะครับ ถ้าอยากแก้นะ แต่ถ้าไม่ได้อวยอะไรมากก็ทิ้งไว้นี่ก็ได้ คือโมนามันไม่ใช่ตัวที่ต้องปั้นสุดเท่าไหร่ บางทีมันก็แค่โผล่มา burst บ่อยๆ แล้วก็ให้เพื่อนแรงขึ้นเฉยๆดิโอนาโอ้โหดิโอนาไอดีนี้ฟูมากเลยฟิชเชลฟิชเชลก็ฟูนะเนี่ย what สี่สายฟ้าเหรอ น่าสนใจ โอ้อย่าบอกนะนี่เป็น มันก็ไม่แย่นะฟิชเชอร์สาย Stinglet 4สายฟ้าเนี่ย แต่ผมคิดว่า ถ้าเป็น 2 สายฟ้า 2 Gladiator มันก็อาจจะทำ stat ได้สวยขึ้นนะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าใช้มาอย่างนี้แล้ว happy ก็ใช้ต่อไปได้เพราะว่า คือประเด็นคือฟิชเชอร์มันไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการที่ลด cooldown Elemental Skill เท่าไหร่อ่ะแบบ มันปล่อยนกได้ตลอดอยู่แล้วไง ก็เลยแบบ เฉยๆอ่ะอันเนี้ยแบบ นะ เรเซอร์สายกายภาพนะครับ โอ้เรเซอร์ที่สวยนะ สวยเลยอ่ะ เก่งมากเลย ซูโครสเวล80 ถือแมปป้าเมว้าวซูโครส ID นี้ full ดีจัง เซียงหลิง เซียงหลิงเป็น artifact นอกๆเซตอยู่นะ เซียงหลิงก็แต่ก็ crit rate crit damage สวยอยู่อ่ะข้ามไป ซิงชิวเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะต้องปั้นมารอ hu tao นะครับ โอเค เซตถูก ดาบถูก เจ้าของไอดีบอกว่าไม่เคยเปิดซิงชิวได้จากตู้กาชาเลย อันนี้เป็นตัวกลุ่มดาวศูนย์ที่แลกมาเพื่อเอามารอ hu tao นะ สุดยอด แต่ก็ถือว่าปั้นได้ค่อนข้าง full แล้วนะ artifact ตรงดาบดี crit rate crit damage ดี 184%ผมไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่านะที่จะเพราะว่ามันเป็น C0 ไง ผมคิดว่าอาจจะไม่พอที่จะ uptime 100%นะอันนี้นะ หมายถึง Energy Recharge รีไม่ทันน่ะ ในเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ผมแนะนำว่าสามารถเปลี่ยนนาฬิกาเป็น Energy Recharge ได้นะครับ เพราะว่าไหนๆก็อวย hu tao แล้วก็เอาให้ burst มันกดได้ตลอดดีกว่าอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ผมชอบซิงชิวนาฬิกา Attack มากกว่า แต่เคสเนี่ยคือมัน C0 ไง แล้วยิ่งอวย hu tao ด้วยก็อยากให้มี Energy Recharge มากกว่านี้หน่อย ที่เหลือก็น้อยๆแล้ว อ่ะทีนี้เรามาดู Artifact hu tao กัน อยู่ที่ใครนะ อยู่ที่คลีใช่ไหม อ๋อ เป็นเซต Crimson นะ เป็น artifact ที่รอ hu tao อยู่นะ โอ้ย อันนี้ต้องเปลี่ยนหมวกแน่นอน อันนี้ต้องเปลี่ยนหมวกแน่นอนถ้าจะเปิดโฮมาอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย หมวก crit rate หูยหมวกบ้าอะไรเนี่ย attack บอก24%เพิ่งเห็น <laughs> คืออย่างนี้ประเด็นของ hu tao เนี่ย มันเป็นตัวที่ จะใช้คำว่าปั้นยากมากที่สุดตัวหนึ่งในเกมก็ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่อาวุธประจำตัวเป็น crit damage แล้วก็เติบโตเป็น crit damage ด้วย คือตอนเลื่อนขั้นอะ hu tao มันได้ crit damage มันเลยทำให้แบบไม่มีแหล่ง crit rate ใดๆเลย คือถ้า artifact แบบไม่ใช่ crit rate ทุกชิ้นอะมันจะได้ crit rate ตันที่มันแค่แบบ50-60อย่างมาก มันจะกลายเป็นแบบ50-200อะไรเงี้ย ซึ่งแบบ มันก็จะติด cri น้อยอะถ้าให้พูด เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเตรียม artifact ให้ hu tao นะครับอาจจะกำลังทำอยู่เนี่ย ผมแนะนำง่ายๆสั้นๆก็คือขอเป็น cri rate ทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเลือกเซต4ไฟหรือ4ชิเมนาวะก็ได้ ขอ cri rate ทุกชิ้น ถ้าเป็น ID ใหม่ๆหน่อยเนี่ยเป็นชิเมนาวะจะง่ายกว่านะจะฟาร์มง่ายกว่าเยอะแล้วก็คุ้มเรซินมากกว่า แต่ถ้าอยากเล่นเซตไฟจริงก็ไม่ว่ากันนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยหมวกอย่างเงี้ยเป็น cri rate แบบ1,000,000%อ่ะผมใช้คำว่า1,000,000%เลย คือต่อให้ใช้หอก deathmatch ก็น่าจะต้องเป็น cri rate อยู่ดี มันก็จะดันได้สูงหน่อย อาจจะประมาณ 80 90 70ถึง90อะไรเงี้ยถ้าเป็นหอก deathmatch นะ ก็จะง่ายหน่อย อย่างเงี้ยขนนกเนี่ยผ่านเนี่ยขอแค่ cri rate เยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยเยอะนะถือว่าเยอะผ่าน HP เยอะ ดอกไม้พอได้ดอกไม้ cri rate แอบน้อยนะ แต่ว่า Attack เปอร์เซ็นต์มี cri damage มีก็ถือว่าดีอ่ะไม่ติด ถ้วยนี่ดีมาก cri rate 10 cri damage 19ดีมาก นาฬิกานี่ไม่น่าใช่อันนี้นะน่าจะเป็นอันนี้บวก Attack เอ้ยบวก HP อันนี้แล้วได้ cri rate 5% อันนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่า อันนี้ได้ cri rate นะแล้วก็ได้ EM แต่อันนี้ก็มี EM นะอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะแต่ hu tao ส่วนใหญ่ก็คือใช้ HP อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้คือเตรียมไม่ดีแล้วแต่ผมว่าเปลี่ยนแค่หมวกนี่แหละ คือต้องมีอ่ะในชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้มีแววอยู่นะ คือเอาง่ายๆคือหมวก hu tao เนี่ยไม่ต้องมี cri damage ก็ได้นะเป็น cri rate แล้วออฟลองห่วยแตกก็ไม่ว่ากันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะ cri damage มันล้นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะถ้าจะใส่โฮมานะอันนี้คือเน้นย้ำโดยเป็นพิเศษ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่า hu tao จะใส่อาวุธอะไรก็คือนั่นแหละ cri rate <laughs> มาดูอาวุธกัน มีอาวุธอะไรรอ hu tao ไหมเนี่ยถ้า อย่างสมมุตินะถ้าจะใส่ deathmatch อ่ะก็เป็นหัว cri rate แต่ส่วนอื่นอ่ะอนุโลมเป็น cri damage ได้อันนี้คือเฉพาะ deathmatch นะครับ แล้วก็แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนอกจาก deathmatch เนี่ยก็ต้องมี cri rate ทุกชิ้นเลยหมายถึงดอกไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยเนี่ยต้องมี cri rate เป็นออฟรองอย่างน้อยสักนิดเป็นติ่งๆนิดหน่อยอ่ะทุกอันเลยนะครับ หอก นี่แหละแต่ดราก้อนเบนขัดหนึ่งผมว่ามันดีไม่พอ ดีไม่พอถ้า ID นี้เนี่ยถ้าไม่เปิดโฮมาผมก็แนะนำ deathmatch นะแล้วก็ซื้อ Battle Pass ขัดเอาเนี่ยอย่างดาบเคอร์ชิงขัด5อะไรเงี้ยถ้า deathmatch ขัด5เนี่ย hu tao ใช้ก็แรงมากๆนะแบบ ใกล้เคียงกับดราก้อนเบนขัด5เลยแหละแต่แบบง่ายกว่าเพราะว่าไม่ต้องเน้นปฏิกิริยาไม่ต้องมีเงื่อนไขเรื่องแปะธาตุมอนอะไรด้วยนะ จริงๆเนี่ยผมอวย deathmatch มากกว่านะถ้าใครถามว่าเอ้ยดราก้อนเบนหรือ deathmatch ดีครับผมตอบ deathmatch นะ แต่โอเคมันไม่ใช่สายฟรีไงถ้าเป็นสายฟรี 100% แล้วเปิดกาชาได้อันนี้มาแต่ไม่มีอันเนี้ยก็คือใช้อันนี้ได้นะครับผม เราพูดถึง Artifact hu tao ไปแล้วใช่ไหม แล้วเราก็รีวิวไปเยอะแล้วนะ ID นี้นะเอ้ยผมแอบเห็น tartaglia ด้วย <laughs> ไม่ได้ปั้นเหรอเนี่ย <laughs> tartaglia ก็20เศร้าจุงน้องชายโดนดอง เอ้ย มันเรื่องมันเศร้าจริงๆ จริง ID นี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะจริงถ้าจัดตี้อ่ะก็คือ เอาเป็นตี้ตัวไว2ตัวไปเลยอ่ะผมว่านะ เนี่ยตี้เนี่ย เอ้ยนี่ไงจัดไว้ดีแล้วนี่เนี่ยผมชอบตี้นี้นะเคอฉิงโชกุนฟิชเชอร์เบเนตผมชอบตี้นี้นะ แล้วก็อีกตี้หนึ่งก็เป็นตี้ hu tao ไปง่ายๆ ก็เป็น อะไรอะ hu tao ถ้าเปิด hu tao ก็ได้โทมะอยู่แล้วนะผมสมมุติว่าเซียงหลิงเป็นโทมะแล้วกัน
槍に磨きをかけるよ。
โทมะ แล้วก็สมมุติว่าดีลักเป็นดีลุกเป็น hu tao <laughs> ซิงชิวแล้วก็ซูโครสก็ได้ซูโครสก็ปั้นมาเยอะแล้วนี่
行こうか。我が義教師の傑物にも恥じない。
หรือจีนผมว่าซูโครสก็ได้ไม่ต้องฮิวหรอก นี่ไงก็ครบแล้วนั่นไงคือได้ซูโครส buff EM ได้เปิดโล่
絶対に成功させる。
ได้ซิงชิว ผมคิดว่า โทมัสเองก็เล่นคู่ hu tao ได้ก็เนี่ยก็ได้แล้วชิวๆตี้หนึ่งแล้วก็เอาหอกของเซียงหลิงปัจจุบันเนี่ยไออะไร prototype หอก prototype อ่ะเอาไปใส่โทมัสได้เลยนะโทมัสใช้อันนั้นได้แน่นอนนะครับ ก็เป็นอันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับครบถ้วนสมบูรณ์2ตี้ มีตัวไหนไม่ได้ใช้อีกไหมจริงๆอ่ะโมนาเนี่ยมาแทนแถวๆนี้ได้นะคือถ้าอยากให้เคอฉิงกับโชกุนดูแบบเลขขึ้นดีๆอ่ะเนี่ย เบนเน็ตคู่โมนาเนี่ยเป็นอะไรที่มันจะ buff โหดมากเพราะเบนเน็ต
仕方ありませんね。
buff attack โมนา amp เปอร์เซ็นต์มันคู่กันดี อย่างนี้ก็ได้เพราะโมนา ID นี้ก็เต็มอยู่ โอเคและนี่ก็คือการรีวิว ID ของคุณ tdrk นั่นเองนะฮะก็ขอบคุณมากๆที่มาร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะกับ220นี้นะครับขอให้ได้แบบ 41 บวกโฮมาไปเลยนะไหนๆก็ไหนๆละมีโอกาสไหมมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ <laughs> มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่นั่นแหละก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ สำหรับวันนี้ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนสำหรับ ID นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
ここより寂滅の時。